โอเคครับนะก็สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ Welcome to Chinjang Channel นะครับ ในวันนี้ครับ เรานะครับก็จะมา มาแนะนำคนใหม่นะครับ ซึ่งก็อยู่เขาบอกให้ผมชวนเข้ากลุ่ม Play Z Channel นะฮะอืม Play Z Channel นั่นแหละ <coughs> นะครับก็นี่ครับคนนี้เลยนะครับเขาชื่อโจนะครับถือเรียกได้ง่ายว่าโจเซฟนะครับอ่าโจเซฟครับ ก็แค่นี้เลยครับ เดี๋ยวให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe นะครับ และอย่าลืมแชร์นะครับ ให้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ